โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูก
วันนี้ผมมาอยู่งานฤดูหนาวแล้ววันที่แปด ผมจะจบงานหลวงพ่อคูณแล้วนะครับเดี๋ยวปัดเกยองกันเราเริ่มหลวงพ่อองค์อื่นเลยแล้วกันอยู่ตรงพระบรมรูปรห้าครับ พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งเลยนะครับโอ้รถน้ำแข็งออกไปแล้ว คนเยอะมากวันนี้ ถ้าขวางทางยังไงคุณอาบอกเลยนะครับ ครับ มีร้านไอติมร้านดูดเพลินร้านยำร้านเสื้อผ้าร้านติดฟิล์มกระจกหอยทอดเฟรนช์ฟรายอิ่มจังร้านขนมน้องชายร้าน ห <laughs> ลายร้านเลยฝั่งนี้ก็เป็นร้านขนมจีนร้านอาหารตามสั่งครับ ผมเปิดแสงมากไม่ได้ผมมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาผมขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองนะครับคูณกันทุกร้านเลยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แต่ผมว่ารวยไปก็เท่านั้นนะผมว่าสุขภาพแข็งแรง มีความสุขกับสิ่งพอใจกับสิ่งที่มีก็พอแล้วครับ ไม่รู้เดี๋ยวน้องก็เพี้ยนเพียนติดติด ขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับถ่ายถ่ายเจาะหน้าท่านอย่างนี้ด้วยนะครับเจาะใกล้ๆเลย ถ้าเกิดเจาะถ่ายไกลๆเงี้ย จีวรจะดึง detail ไว้หมดนะครับเจาะใกล้ๆจะเห็น detail ที่หน้านะครับเพราะเล็กมากเข็มเล็กมากแล้วก็เจาะที่ตังด้วยนะ <laughs> รวยมากเลยหลวงพ่อคูณโอเคครับป่ายกนกกันจบงานกันดีกว่าขอขอบคุณงานด้วยหนาวลพบุรีเทว่าครับ มาแล้ว วาดแต่รูปทั้งวันทั้งคืน ก็ชีวิตเกิดมาเพื่อวาดนะครับขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับคูณแต่เรื่องดีๆกันเป็นร้อยเป็นพันเท่าล้านเท่าเลยนะครับเข้าตัวครับใครเดินทางมาเดินทางกลับ เดินทางเที่ยวอยู่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนเลยนะครับ วาดต่อแล้ว หลวงพ่อคูณคุ้มครองครับ วันนี้ผมใส่กระหนกหลวงพ่อคูณจะเสร็จแล้วครับไงคุณพ่อถ่ายไปบูชาได้เป็นสิริมงคลนะครับคุณเรื่องดีๆเข้าครอบครัวเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับ <laughs> น่ารักจังเลย ตอนนี้ผมใส่กระหนกหลวงพ่อคูณแล้วครับ โอ้สวยเลยทีเดียวกราบขอบพระคุณพี่ชายพี่สาวมาจากสิงห์บุรีมาเพื่อจะรับหลวงพ่อคูณกลับสิงห์บุรีด้วยผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับเดี๋ยว เหลือตรงนี้ก็เสร็จแล้วครับพี่ชายพี่สาวครับกราบขอบพระคุณครับที่มางานฤดูหนาวเพื่อมาบูชาผมโดยเฉพาะเลยกราบขอบพระคุณครับแป๊บนึงครับสู้ต่อแล้วของดีทั้งนั้นเลยนะอยู่พระบรมรูปรห้านะครับมีหมูกระทะมีมี <laughs> โอเค ของกินเต็มเลยอาหารตามสั่งยาวเลยครับโอเคครับขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองนะครับ สู้ต่อแล้ว <laughs> โอ้น่ารักจังเลยนักบินน้อย ครับ <laughs> ครับคุณแม่ถ่ายรูปหลวงพ่อคูณไปบูชาครับ ครับสู้ต่อแล้ว ขอจบงานหลวงพ่อคูณครับ ลายเซ็นตรงนี้นะครับ ขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองทุกคนเลยครับใครเดินทางมาเที่ยวงานฤดูหนาวใครเดินทางกลับงานฤดูหนาวใครเดินทางอยู่ในงานฤดูหนาว ขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองทุกคนเลยนะครับพี่ชายพี่สาวครับว่าเสร็จแล้วครับยังไงมารับหลวงพ่อคูณนะครับพี่ชายพี่สาวเพิ่งเดินไปไม่เท่าไหร่แม่งว่าเสร็จแล้วเพราะลายไทยผมเร็วอยู่แต่โพสเทจภาพเหมือนผมช้านะเล่นวันหนึ่งเต็มๆนะครับ ขอให้หลวงพ่อคูณคุ้มครองนะครับโอ้โห จับเงินแบงค์พันเต็มเลย โอเคครับเดี๋ยวมาดูหลวงพ่อองค์ต่อไปกันเลยนะครับขอให้หลวงพ่อคุ้ม คูณทุกร้านร่ำรวยทุกร้านทุกร้านเลยนะครับ มีร้านต่อติมมีร้าน ไอ ไอ ไออ้วนไอเฟรนช์ฟรายยักษ์ไออ้วน ไออ้วนเฟรนช์ฟรายยักษ์เหรอไม่ได้ว่านะ ดูดเพลินร้านยำร้านเสื้อผ้าร้าน เคสโทรศัพท์ร้านหอยทอด ไงถ่ายรูปไปบูชานะเด็กๆร้านหอยทอดร้านเฟรนช์ฟรายร้านอิ่มจังร้านขนม ตัวเล็กร้านอะไรเนี่ยผึ้งน้อยลูกพระบาทร้านน้ำร้านเต็มไปเลยร้านอาหารตามสั่งร้านลูกชิ้น ร้านทะเลดองดอง ดองชีสเกาหลีอะไรนะ บะหมี่ กุ้งย่างไก่ ไข่หวานบ้านซูชิ กล้วย กล้วยเอกก๋วยจั๊บหมูไก่อาหารตามสั่งเต็มเลยครับโอเคครับผมอยู่ครับลงรูปรอห้านะครับองค์พ่อรอห้าครับ ข้างเวทีครับขอให้หลวงพ่อขอให้หลวงพ่อคุณคุ้มครองทุกคนเลยครับว่าต่อแล้วอย่ามาดูหลวงพ่อองค์ต่อไปกันครับจบงานหลวงพ่อคุณครับ เดี๋ยวมาดูพี่ชายพี่สาวมารับงานครับโอเคครับจบงานแล้วครับ โอ้สวยเลยทีเดียว แม่ปล่อยปล่อยบ้างแบบไม่ใส่แน่นก็ดูโล่งตาดีนะ เหมือนผมทำกรอบเหรียญอีกแล้วน่าไปทำกรอบเลยเดี๋ยวหมดงานกันต้องมีสักงานที่เขียน สาม ดี ในคอมเราก็ปริ้นออกมาเป็นกรอบเหรียญ โอเคครับ แล้วก็เอาไปหล่อเป็นเงินเป็นหน้าเป็นสำริดเป็นทอง <laughs> โอเคครับขอหลวงพ่อคูณคุ้มครองครับว่าต่อแล้วมาดูงานครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่
ตอนนี้ผมได้จมูกแล้วมาตังมาเล่นด้วย แล้วคุณแม่อย่าไปไกลนะ ยังไง ยังไงอะไรไปหาพี่เติ้ลเลยกับคุณแม่นะ โอเคครูอยู่ตรงนี้นะอย่าไปมั่วตัวนะมาตัง นี่ครับตอนนี้ได้ผมวาดหลวงพ่อรวยแล้วจะเหมือนไหมนี่อย่ามาดูกันนะยังไงพูดเหลือแผ่นเดียวนะครับเหลือหลวงปู่ทวดครับยังไงใครบูชาหลวงปู่ทวดไปนะครับผมวาดได้อย่างเดียวแต่ก็ไม่มีปัญญาใส่กรอบครับ <laughs> จนครับวาดใหญ่แต่ไม่มีปัญญาใส่กรอบอย่ามาดูหลวงพ่อรวยกันนะครับ โอเคครับสู้ตายครับอย่ามาดูหลวงพ่อเลยขอบคุณงานดูหนาวลพบุรีขอบคุณเด็กๆที่มาเล่นด้วยนะครับเหลือหลวงพ่อปู่ทวดหรือภาพเดียวแล้วครับพี่ชายจะดูเต็มไหมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวให้
ไม่เรียบจะวาดได้เหรอครับ
อ๋อผมเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาลองครับฟิวเจอร์บอร์ดมาลอง ก็ครับผมง่ายถ่ายมีหลวงปู่ทวดแผ่นเดียวนอกนั้นไปหมดแล้วครับหลวงปู่โดนบูชาไปหมดแล้วครับถ่ายไปเป็นสิริมงคลนะครับถ่ายเจาะไปหน้าท่านอย่างนี้เลยนะครับจะเห็น detail ชัด ถ้าเกิดเจาะไกลๆก็กระหนกก็จะดึง detail ไม่เห็นรายละเอียดที่หน้าครับ เจาะเข้าไปเลยนะครับโอเคครับผมวาดหลวงพ่อรวยก่อนนะครับอย่ามาดูนะครับได้จมูกแล้ว ขอบพระคุณครับขอบพระคุณงานดูหนาวลพบุรีได้วาดรูปครับผมอยู่พระบรมรูปรอห้านะครับ มีไอติมมีอะไรของไอติมเลยนะครับหลวงพ่อรวยรูปแล้วมีอาหารตามสั่งมีหมูกระทะนะครับโอเคครับสู้ตายครับหลวงพ่อรวยขอให้รวยกันทุกร้านทุกคนเลยคนมาเที่ยวเดินทางกันปลอดภัยเดินทางมา เดินทางกันปลอดภัยเลยนะครับเที่ยวให้หนุกใช่ไหมมาตังสองนิ้วหน่อย โอเค เมื่อยนั่งที่กระดาษครูเลยนะมาตังเอาเลิกอัดแล้วผมสู้กับงานต่อดีกว่าแบตเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ได้ปากหลวงพ่อรวยแล้วครับ เดี๋ยวจะไปตาแล้วปากจมูก ยังไงภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับ เชื่อกล้องมากไม่ได้นะครับ โอเคครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับสู้ตายครับเดี๋ยวเราเปิดไฟดูเปิดไฟก็จะ อ่อนอยู่นี่ครับหลวงพ่อรวยคุ้มครองครับ อันนี้หลวงพ่อทวดครับขอหลวงพ่อทวดคุ้มครองครับ ขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับเห็นเลขแล้วซื้อหวยเลยนะครับคอยงวดต่อไปตัวเล็กเห็นเลขแล้วบอกคุณแม่เลยนะคะนะครับ โอ้น่ารักจังเลยน้องหรือเปล่าน้องเราหรือเปล่ามาตา มาตัง โอเคครับสู้ตายครับขอกราบขอบคุณงานฤดูหนาวลพบุรีขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อคุ้มครองคนที่มาแล้ว อะไรคะ แล้วคนที่มาขอให้หลวงพ่อคุ้มครองคนที่เที่ยวอยู่ขอให้หลวงพ่อคุ้มครองคนที่กลับขอให้หลวงพ่อคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ กราบขอบคุณงานฤดูหนาวลพบุรีครับขอให้หลวงพ่อ หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ สู้ต่อหลวงพ่อรวยจะเหมือนไหมนี่มาตัง เอาสมุดมาก็ไม่มาวาดโลกคุณแม่ อ๋อคุณแม่ครับมาตังมาตาอย่าไปเล่นกับเพื่อนแต่อยู่ฝั่งโน้นไปหาคุณแม่ไปบอกคุณแม่บอกจะเต้นเลย ไปบอกเลยไปบอกครูวาดรูปอยู่ แล้วอย่าไปมั่วตัวตรงไหนนะมาตานาตังเอาวาดต่อแล้วคุณอาสวัสดีครับ <laughs> ลงลงหลวงพ่อรวยแล้วตอนวันนี้ครับ <laughs> อาขายปลาหมึกครับไงอุดหนุนนะอร่อยมาก โอเคครับสู้ต่อแล้วอ่าจะตาแล้วครับวาดตาแล้ว สู้ตายจะเหมือนไหมนี่หลวงพ่อรวยโอ้ ยกัดฟันหน่อยพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว อ้าย สู้ขัดใจครับอย่ามาดูกันจะเหมือนไม่ได้เหมือนอ๋อผมก็ตาลายเบอร์เบอร์แล้วไว้หลวงพ่อพ่อคุ้มครองนะครับ กราบขอบคุณงานฤดูหนาวลพบุรีครับกราบขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับชอบใจวางตังที่งานหรือไม่วางก็ได้ถ่ายรูปหลวงปู่ทวดไปบูชานะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เสร็จหลวงพ่อรวยให้ทุกคนได้เห็นครับ สู้ตายครับ ผมจะว่าเรียกท่านมางานฤดูหนาวได้ไหมครับเนี่ย ตาท่านจะโหลโหลผมก็พยายามทำความรู้สึกให้เหมือนกับอารมณ์หน้าท่านนะสู้ตายครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนนะครับใครมาเที่ยวงานฤดูหนาววันนี้วันที่แปดพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว ใคร เดินทางมาเดินทางกลับเดินทางเที่ยวอยู่ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับหลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ และหลวงปู่ทวดรูปเดียวแล้วนะครับยังไง พาท่านหนีฝนมาหลายวันใครอยากบูชาท่านมา มาขอบูชาได้นะครับ <laughs> จะท่านจะได้ไปอยู่ในกรอบสวยๆในห้องพระดีๆครับ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับอย่ามาดูกันสู้ตายครับ จะวาดเหมือนไหมนี่ผม ขอบคุณงานฤดูหนาวลพบุรีให้วาดรูปขอบคุณคนที่ให้ตังค์มาครับ สู้ตายครับ หลวงพ่อรวยไอ้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับ จะเหมือนหลวงพ่อรวยไหมนี่อ้ายสู้ตายครับ แล้วก็ผมก็หนักใจอีกครึ่งหน้าผมจะทำเท่ากันไหมเนี่ย โอเคครับก็ปล่อยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์พาไปแล้วกันขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนนะครับขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองทุกคนนะครับยังไงถ่ายถ่ายที่ใกล้ๆไปหน้าท่านนะครับ เพราะว่าถ่ายไกลๆกระหนกจะดึงดีเทลไปหน้าท่านไปหมดครับ โอเคครับสู้ตายครับหลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนนะครับทุกร้านเลยคนมาเที่ยวคนกลับบ้าน เดินทางมาเดินทางกลับ แล้วก็คนอยู่ในงานคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับ สู้ตายครับ จะเหมือนหลวงพ่อรวยไหมนี่สู้ตายครับ ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับ ให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คนมาเที่ยวงานฤดูหนาวคนมา คนกลับบ้านงานฤดูหนาวคนที่อยู่ในงานฤดูหนาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนเลยนะครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าในลพบุรีเลยครับร่ำรวยครับ สู้ตายครับ วันนี้การบ้านผมหลวงพ่อรวยจะเสร็จไหมนี่ มาดูกัน อ๋อ เหมือนหลวงพ่อรวยไหมนี่อ้ายสู้ตายครับครึ่งหน้า ใครเดินทางมาเดินทางกลับ งานฤดูหนาวลพบุรีหรือเดินเที่ยวอยู่งานฤดูหนาวลพบุรีขอให้หลวงพ่อรวยหลวงปู่ทวดคุ้มครองนะครับเหลือสองแผ่นนะครับเอ้ยเหลืออยู่แผ่นหนึ่งที่เสร็จนะครับหลวงปู่ทวดครับตั้งแต่วันที่หนึ่งทุกภาพโดนบูชาไปหมดแล้วครับ หลวงพ่อรวยแผ่นใหม่ครับ ถ้ายังไงหลวงพ่อรวยคุ้มครองพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ทุกคนร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะครับ เราเป็นห่วงทุกคนครับ โอเคสู้ตายยังไงยังไม่ดูหลวงพ่อรวยกันนะครับ ได้เก่งๆครับ สู้ตายครับหลวงพ่อรวยครับ หลวงพ่อรวย ตอนนี้ผมจะมาไล่วาดหูท่านละครับหูหลวงพ่อรวยครับแล้วก็ไล่ไปจะเหมือนไหมนี่อ้ายสู้ตายครับ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนนะครับขอให้หลวงพ่อคุ้มครองทุกคนครับเจ้าใจวางทางที่งานนะครับหรือถ่ายรูปไปได้ครับ โอมหลวงพ่อรวยครับคุ้มครองทุกคนมาเที่ยวคนเดินทางกลับงานฤดูหนาวลพบุรีคนอยู่ในงานลพบุรีคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับสู้ต่อแล้วไว้หูท่านแล้วเดี๋ยวก็มาเก็บได้โดยรวมก็มาเก็บอีกทีครับแล้วว่าไม่สวยขอโทษทุกคนกราบขอโทษทุกคนนะครับไม่เก่งครับ สู้ตายครับงานฤดูหนาวลพบุรีวันที่แปดแล้วพรุ่งนี้วันที่เก้าวันสุดท้ายแล้ว โอ้ยคนเยอะเลยครับด้านน้องขวางทางกราบขอโทษครับบอกหลบได้นะครับคุณอาครับคนคุมงานดูหนาครับขอโทษครับ หลวงพ่อรวยครับคุ้มครองทุกคนเลย อ้จะเหมือนไหมนี่ถ้าหนูไปเหมือนก็กราบขอโทษทุกคนอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวจะทำผมท่านตรงนี้แล้วก็ลงไปคอแล้วครับขอให้หลวงพ่อรวยให้ทุกคนร่ำรวยเงินทอง ถ้าไม่รวยก็มือไม่ขาดสายครับไม่อัตคัดอะไร คุ้มครองทุกคนมาเที่ยวงานฤดูหนาวกับงานฤดูหนาวแล้วเที่ยวงานในงานฤดูหนาวครับหลวงพ่อหลวงปู่ทวดด้วยครับตั้งแต่วันที่หนึ่งครับ ยังไงรับหลวงปู่ทวดไปบูชาในห้องพระด้วยนะครับ หลวงปู่ทวดหนีฝนมาหลายวันแล้วครับสีก็เลยซีดๆนิดนึงครับแต่ดูขลังมากครับ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับสู้ตายครับทำผมท่านแล้วแล้วก็เก็บ รอยย่นท่านที่หน้าผากครับ ยังไงมาดูของจริงได้นะภาพวาดต้องดูด้วยตาเชื่อกล้องไม่ได้นะครับโอเคครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับ นี้โน้ตจะลงวาดคอหลวงพ่อกลวยแล้วนะครับเอ้ยลงวาดหลวงพ่อรวยแล้วครับ ลงวาดคอแล้ว สู้ตายครับ เราวาดไม่เหมือนนี่ขอโทษนะครับเดี๋ยวก็ปรับปรับไปเรื่อยๆครับถ้าเกิด ยังไงก็จะปรับหน้าท่านไปเรื่อยๆครับถ้าวาดไม่เหมือนขอโทษขอกราบขอโทษ ลูกศิษย์ท่านอย่างสูงหรือคนบูชาท่านนะครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนที่มาเที่ยวงานฤดูหนาวลพบุรีกับงานฤดูหนาวลพบุรีปลอดภัย อยู่ในงานฤดูหนาวลพบุรีหลวงพ่อกลวย คุ้มครองทุกคนเลยครับหลวงปู่ทวดคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ยังไงมาบูชางานได้นะครับแผ่นละพันห้านะครับต่อได้นะครับหลวงพ่อกลวยนะครับตั้งแต่วันแรกผมพาหนีฝนมาสีซีดหรือยังไงก็ดูขลังดีนะครับยังไงมาดูงานนะภาพวาดต้องดูด้วยตานะครับ หลวงพ่อรวยงานมัตตพีชวันนี้หลวงพ่อรวยครับขอบคุณงานฤดูหนาวลพบุรีให้วาดหลวงพ่อรวยครับเจอสิ่งคุ้มครองทุกคนเลย โอเคครับ สู้ครับ ต้องเสร็จหลวงพ่อรวยต้องเสร็จอ้ายจะเสร็จไหมนี่มาดูกันครับ ตอนนี้มาช่วงสเตอร์นัม หลวงพ่อรวยแล้วครับแล้วก็หน้าอกแล้วก็หัวไหล่ จะได้สักประมาณนี้ก็ทำจีวร ก็ไล่ออกมาโอเคครับจะได้ดูแบบ โอเคขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนคนมาเที่ยวงานฤดูหนาวคนกับงานฤดูหนาวคนอยู่ในงานฤดูหนาวนะครับ ก็ขอบคุณงานฤดูหนาวลพบุรีครับขอบคุณเด็กๆขอบคุณคนที่ชอบงานครับและให้ตังมาครับ ติดไปแล้วตัวเล็ก เฮ้ยหลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ ใครใครมาร้องเนี่ยใครมาร้อง ไม่รู้หรอครับตัวเล็กใครใครมาร้องครับวันนี้ ใครครับเนี่ย เอ่อตัวเล็กรู้เปล่าใครมาร้องครับเนี่ย ตัวเล็กใครใครใครมาร้องครับวันนี้ ใครร้องเพลงครับ ปู่ปู่จ๋า ปู่จ๋ามาร้องเพลงอยู่บนเวดูคอนเสิร์ตโอ้แม่ครับปู่จ๋าครับนี่งานดูหนังลพบุรีครับวันที่แปด โอเคครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนเลยนะครับวาดต่อแล้วเที่ยวให้หนุกๆครับ เจอแต่สิ่งดีๆโชคลาภมงคลร่ำรวยครับหลวงพ่อรวยครับแต่หลวงพ่อรวย นี้ขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองกราบขอบพระคุณ ร้านพี่ชาย ไส้กรอกแล้วน้ำเป๊ปซี่ครับให้มากินครับขอบพระคุณ เอ่อร่วมครับแต่ว่าร่วมร่วมกัน แบบว่ารถร่วมครับแบบว่าเขาเขาเรียกอะไรนะ ร่วมร่วมเขาเรียกอะไรนะ ร่วมกตัญญูแบบว่าช่วยช่วยเหลือผู้คนนะซื้อน้ำส้มมาให้ครับต้องนานแล้วครับลืมบอกอะ ตอนนี้รูปเหลือหลวงพ่อรวยรูปเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลวงพ่อรวยจะวาดได้แค่ไหนแต่ก็ถ้าวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็เสร็จครับเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็พรุ่งนี้ว่าน่าจะวาดได้อีกองค์หนึ่งแล้วก็แต่ก็คงไม่เสร็จนะพรุ่งนี้ผมดูแล้วองค์องค์ใหม่คงไม่เสร็จก็คอย หมดงานแล้วก็คอยอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ครับผมยังมาดูกันรูปหลวงพ่อรวยสุดใจก็จะวาดจีวรท่านฝั่งนี้ โอเคครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองนะครับขอบคุณคนที่ให้ตังมาครับขอบคุณพี่ชายที่บูชาหลวงปู่ทวดกลับบ้านครับ โอ้สงสารท่านหนึ่งเลยวิ่งพาวิ่งหนีไงขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองนะครับถ่ายรูปไปได้ครับแป๊บนึงครับเก็บงาน จะวันนี้คงไม่เสร็จแล้วผมดูแล้ว แต่เดี๋ยวว่าคงเสร็จพรุ่งนี้ครับ แต่จะว่าให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ ที่ดูงาน ก็สงสารหลวงปู่ทวดเลยว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วฝนตกหนักมากผมพาหลวงปู่ทวด วิ่งหนีฝนสองสามวัน แล้วขอบขอบท่านก็ขาดผมก็เลยเอาเทปใสแปะไว้แล้วก็มีรอยขาดหน่อยโอเคครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับวาดต่อแล้วขอบคุณพี่ชายที่ให้ไส้กรอกมากินข้าวแล้วก็เป๊ปซี่ครับขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าที่ งานด้วยหนาลพบุรีครับมีความสุขปลอดภัยกันทุกคนเลยสิ่งสิ่งคุ้มครองครับ หน้าผมเปื้อนฐานแล้วมัน เออผมผมก็อยู่ข้างไม่ดี ปูจ๋า แล้วครับที่ก่อนนะคุณนะ ขอให้หลวงพ่อหลวงพ่อครับ เจอกาแฟลูกศิษย์สอนมาตั้งแต่อนุบาลประถม เมื่อกี้เจอเจ้าต่อนก็ลืมถ่ายไหม ถ้าเกิดเจอเจ้าต่อนบอกว่ามาหาอีกรอบนะจะถ่ายรูปคิดถึงกาแฟตั้งใจเรียนนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ ขับรถดีๆกาแฟ เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายเจ้าต่อน จำเจ้าต่อนไม่ได้ตัวอย่างสูงโอ้โห กาแฟตัวแม่งโคตรใหญ่เลย ตัวสูงกว่าผมอีกอะ ตัวก่อนตัวเปียกเดียว โอเคครับ โอเคครับว่าต่อตอนนี้ ได้จีวรหลวงพ่อกลวยไอ้หลวงปู่หลวงพ่อรวยแล้วครับ ขอหยุดว่าหลวงพ่อรวยแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ โอ้
รอไม่รอแต่ตารอว่ารอ
ก็ขอบคุณอาอาพี่พี่ที่มาคอนเสิร์ตมา แต่ผมขอหยุดเบียร์ไม่กินนะไม่ทานนะ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนเลยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันวันสุดท้าย ดีไม่ดีผมผมอยากจะเอนหลังแล้วก็มีพลังก็กลับมาเก็บท่านที่ห้องนะครับ โอเคครับเจอกันครับ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองพี่ๆนะครับขอกลับแล้วครับ ใครเที่ยวอยู่ก็เดินทางกันปลอดภัยครับ เจอกันครับ ขอกลับแล้วครับ เรียกเดียว ผมผมรู้สึกพยาขอไปพักผ่อน ขอกลับแล้วกัน ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกคนเลยนะครับทุกร้านรวยกันขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองนะครับ คุ้มครองกันทุกคนเลยขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองนะครับ
กลับห้องนะครับ แล้วก็หลวงพ่อครับ อันนี้พักเร็วนะครับ เพราะว่านอนเนี่ย นอนให้อิ่มเนี่ยแล้วก็พรุ่งนี้มาวาดหลวงพ่อรวยที่บิ๊กซีนะครับ สบายสบายสบายตาอะไรเงี้ยกินฟังเพลงอะไรเงี้ยเอาหูฟังไปด้วย ครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็ วันจันทร์เขาก็เก็บของแต่ก็ยังขายของกันอยู่มีช่วงเช้านะครับงานฤดูหนาววันจันทร์ งานรองสุดท้ายวันเก็บของ ก็จะลดแลกแจกแถมกันเลยก็มานะตอนเช้าๆ ก็ทุกปีก็เป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับ แต่ผมคงอยู่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ <laughs> ลงมาเคลียร์ค่าหอ ค่าเน็ต ค่าเน็ตพี่สาวบอกว่าให้เอาบัตรประชาชนมา แล้วก็ คราวนี้ก็จะจ่ายแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเน็ตไม่ลด speed มันมีของ เอส เอ็ม เอส นะเขาเก็บค่าบริการเสียค่า เอส เอ็ม เอส สามร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ มันก็เลยขึ้นไปเก้าร้อยอ่ะ โหโคตรดีใจเลย ตังกินข้าวต้องไปสามร้อยกว่าบาทนึกว่าเก้าร้อยร้องไห้เลย ครับแล้วก็มีค่าอุปกรณ์ ร้านพัฒนาอีก สองพันสาม สงสัยขายรูปมาเก้าวันเลยใช้หนี้หมดแล้ว ใช้ค่ากินอยู่หมด แต่ก็ยังดีก็สนุกนะกับศิลปะช่วยชีวิตอยู่รอด โอเคครับ ครับผม ไม่พูดอะไรพักดีกว่า ครับขอบคุณงานฤดูหนาวลพบุรีกราบขอบพระคุณคนชอบรูปกราบขอบพระคุณ เด็กๆที่มาถามมาเล่นด้วย กราบขอบคุณคนที่ถามงานให้งานเออผมเกือบลืมพรุ่งนี้มีสอนพิเศษเกือบเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วพัตเตอร์นัดไว้ คุณแม่นัดไว้อันรีบนอนดีกว่าพรุ่งนี้มีสอนไปแล้ว เกือบเลยดีโมไว้เอ๊ะมัน ใครให้งานโอ้ คุณแม่พัตเตอร์ โอเคครับฝันดีครับพรุ่งนี้มาดูการสอนพัตเตอร์กันเอาหลวงพ่อรวยไปวาดด้วย เตรียมตัวนะพัตเตอร์ ไปแล้วขอบคุณงานด้วยนะเรียนทุกคนเลยครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนเลยเดินทางกลับเดินทางมา หรือขายของอยู่พ่อค้าแม่ค้าสู้ๆครับร่ำรวยครับไปแล้วฝันดีครับ ไปจริงๆนะ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูก โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่